Introducing your referee in charge, Mr. Rapin Soblek. And now, introducing first, fighting out of the red corner, 23 years of age. She stands at 167 centimeters tall and weighed in at 119.9 pounds. She holds a record of 70 wins and 10 losses. She is IPCC Muay Thai and Muay Thai Junior Cup gold medalist and two division RWS World Champion and the current Rajadamnern Stadium Female Bantamweight World Champion, representing Chiang Mai, Thailand. Let's hear it for Queen Bee, Somratsamee. And introducing her opponent fighting out of the blue corner, 17 years of age. She stands at 160 centimeters tall and weighing at 123.6 pounds. She holds a record of 5 wins and 2 losses. She is Morocco Muay Thai champion, representing Morocco. Let's hear it for Sara Chaabouni.
เอาละครับมาดูครับคู่ปิดท้ายครับ ค่ำคืนนี้ครับ ปิดท้ายกันที่มวยหญิงกันหน่อยครับชก2นาทีพัก2นาทีครับ เดินเข้าหาเลยครับ ซาร่านี่ น้ำหนักเยอะกว่าแต่รูปร่างเสียเปรียบครับ เล็กกว่าครับ เตี้ยกว่าครับเดินเข้าใส่เลยครับโสมรัศมี นี่ครับภาพที่เราคุ้นเคยครับ เดินเข้าหาจับปั้มวงในครับวันนี้จะทำได้ดีขนาดไหนครับหยุดไป11เดือนด้วยกันครับหันหลังครับเจอแข้งซ้ายเข้าไป
ครับแหมมีหมัดโต้มานะครับซาร่า โสมรัศมีก็เรียกว่ามาเคาะสนิมครับไฟนี้ เตะเข้าลำตัวครับซา ขวายังหลุดอยู่ครับ เดินเข้าหาเลยนะครับโสมรัศมี เอาครับเริ่มจากเครื่องติดครับมีหมัดเติมเข้ามายังไม่ถึงตัวครับแหมแต่ว่าต้องไม่ประมาทหมัดของซาร่านะครับ โอ้จังหวะรัวนี่ก็มาเป็นชุดเหมือนกัน
เตะขวามาครับซ้ายคืนครับหนักๆแรงๆครับ วงในตีครับคีบได้แล้วครับคีบได้แต่ยังตีได้ไม่ถนัดนะครับกรรมการแยกมาก่อน เดินต่อครับเตะซ้ายครับ เจอหมัดซ้ายของซาร่าเข้าไปครับ วนออกมา ซ้ายครับโสมรัศมี ถีบไปก่อนครับ ซาร่ายังไงดีครับ คอยสืบเท้าเข้าไปครับโสมรัศมี หมัดมาแข้งคืนครับถีบไปก่อนเตะซ้ายอีกทีครับ ขยับไปโอ้โหแม่มีจะหมุนนะครับจะหมุนเหวี่ยงหมัดเหมือนกันครับพยายามต่อยหมัดแต่เจอแข้งซ้ายดักไว้อีกครับ
นี่ครับซ้ายเริ่มจะทำงานแล้วนะครับของโสมรัศมี เอาครับเนี่ยหวดเข้าไปลำตัวโอ้เริ่มจะโดนหนักขึ้นครับซาร่า โอ้เดี๋ยวต้องถอยเลยครับ เดินเข้ามาแล้วครับแม่น่าจะ มองถึงเตะให้อยู่ครับ โอ้ยหมดยกซะก่อนครับยกที่หนึ่ง ก็พยายามจะใช้ footwork เต็มที่ครับแต่ว่า ก็หลบไม่ทันครับ ทางด้านซาร่าซาบูนี่นะครับ โอ้ดูการหายไป11เดือนนี่แต่ว่าแข้งซ้ายเนี่ยยังคงทำงานได้ดี
ดูครับจังหวะเตะซ้ายมาซ้ายคืนครับ หมัดขวาครับ ขยับแข้งมาเจอหัวซ้ายครับ จะถีบก็เจอ จะเตะเสยก็เจอถีบไปอีกครับ ดูครับหันหลังให้อย่างนี้นี่ โดนลงโทษเลยครับ ซ้ายไปครับเต็มลำตัว ครับคู่ปิดท้ายค่ำคืนนี้ครับ ยกแรกผ่านครับ เดี๋ยวมาดูครับยกที่2ครับ เตะซ้ายครับยัดไปครับ แข้งมาซ้ายคืนคะแนนเนี่ย10-9ทั้ง3เสียงโอ้ยเหวี่ยงน่ากลัวเหมือนกันครับทางด้านซาร่าครับเตะซ้ายครับโสมรัศมีครับ แข้งอีกทีครับเตะเขาเองเสียหลักเองครับพยายามต่อยครับไล่ต่อยครับทางด้านซาร่าถีบไปก่อน
นี่คือจำนวนที่เข้าเป้านะครับ42กับ28นะครับ42ในของโสมรัศมีครับ ถือว่ารวมๆแล้วเนี่ยดีกว่าครับวงในมาบ้างครับโอ้ยกนี้นี่ซาร่าพยายามจะต่อยหมัด เรียกว่าก็นี่ครับ เป็นหนทางที่ทางลัดนะครับที่จะ สยบโสมรัศมีครับแต่ว่าโอ้โหเอาแล้วครับวงใน เริ่มจะเกาะได้ครับเกาะแล้วตีครับ นี่ครับมีเสียบสู้เหมือนกันครับซาร่า
เอาครับแยกมาก่อนครับ พยายามลากมาครับลุยต่อ ซ้ายดักไว้ครับ ขยับเดินเร็วขึ้นครับเตะมาซ้ายหวดคืนครับ ไปกันต่อ ยังไงดีครับถีบไปก่อนครับ แล้วจะหายใจยาวๆเหมือนกันครับทางด้านซาร่าครับ ซ้ายอีกทีครับโสมรัศมีครับ พยายามต่อยซ้ายเตะซ้ายครับ เดินเร็วเลยครับ ยับยับไว้ครับหมัดมาหมัดมาตีเข่าครับวงใน ผลักออกก่อนครับ
ก็ถือว่ามีความอดทนใช้ได้เลยนะครับซาร่า เอาครับแข้งคืนมาครับแม่แต่โดนซ้ายอีกแล้ว โสมรัศมีเนี่ยแม่เป็นมวยที่เตะได้ดีครับ อ่ะฮึดออกมาอีกรอบนึงครับซาร่า โอ้เจอเดินเข้าหาบ้างครับ โสมรัศมีนี่นำด้วยแข้งซ้ายนะครับทำให้ซาร่าเนี่ยแม่แก้ไม่ตกครับอ่ะวงในดูครับมีหมัดโอ้แต่โดนเข่าเข้าไปครับเริ่มจะมีการถอนหายใจครับ โอ้เจอเข่าเข้าไปเนี่ยจุกแน่นอนครับแม่ หมดยกที่2ครับ โอ้สู้ได้ดีมากๆนะครับสาวน้อยจาก ประเทศโมร็อกโกครับ สู้เต็มที่ครับขณะที่โสมรัศมีนี่โอ้โหการ ออกแข้งซ้ายนี่ก็ถือว่ายังแม่นยำแล้วก็ มีประสิทธิภาพนะครับ
ดูหน่อยครับไฮไลท์ครับ เตะขวามาซ้ายคืนครับแข้งซ้ายครับดักไว้ก่อน ซ้ายต่อยซ้ายครับมีขวาเติมมาด้วยครับ หวดซ้ายครับหมัดขวาแฉลบออกครับ วงในดูครับจังหวะกระทุ้งเข่าครับโอ้โห กลับมาติดตามครับ ยกสุดท้ายครับ ในคู่สุดท้ายของเราครับในวันนี้ครับ ไปดูคะแนนกันหน่อยครับ ขยับเดินเตะซ้ายครับโอ้โห10 ต่อ 9 ทั้ง3เสียงครับ ตอนนี้นี่20-18ครับ ซาร่าอาจจะต้อง เร่งกว่านี้หน่อยครับโอ้โหแต่แข้งซ้ายแก้ไม่ตกครับเอาครับขวาขึ้นมาเจอซ้ายอีกแล้วครับ ขยับทีไว้ก่อน
นี่คืออาวุธที่เข้าเป้าในแต่ละจุดนะครับโอ้ดูบริเวณศีรษะในเท่ากันครับแต่ว่าบริเวณลำตัวครับ โสมรัศมีนี่ค่อนข้างที่จะทำงานได้อย่างโดดเด่นนะครับ ทั้งแข้งทั้งเข่าเนี่ยนับรวมกันมาครับ26-10 ยกสุดท้ายนี่ก็ แหมเดี๋ยวดูว่าซาร่าครับคืออย่างน้อยก็ต้องได้นับแหละครับเพื่อที่จะตามตีเสมอครับ ดูครับซ้ายครับแหมยังขยับทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ซาร่าเดินเข้ามาเอาครับหมัดแม่ ยังมีโต้อยู่นะครับ ซ้ายอีกทีนึงครับโอ้โห เตะได้ทั้งลำตัวเตะได้ทั้ง ขึ้นบนด้วยนะครับเอาครับโอ้แต่ว่าใจสู้มากครับเอาครับมีแข้งคืนไป
โอ้คือก็ยังพยายามตอบโต้อยู่ตลอดครับโอ้นี่ครับ ซาร่าโดนเยอะครับโดนแข้งของโสมรัศมีไปเยอะเหมือนกันครับหมัดอีกทีหนึ่งครับ ขยับไปต่อเตะซ้ายเหวี่ยงมาผลักออก วงในครับคีบได้แล้วยัดเข่าครับ ยัดเข่าครับเอาครับตีครับตีครับวงใน โอ้เอาครับล็อกไว้ก่อน
โอ้โหโดนวงในนี่ เด้งไปเด้งมาเลยนะครับ กรรมการรับพิมพ์สับมือชกต่อครับ โสมรัศมีก็แหมมีเร่งมีผ่อน โอ้ดูว่าการกลับมาครั้งนี้นี่แหมทำได้ดีเลยนะครับ แข่งซ้ายวงในก็ยังเหนียวเหมือนเดิมครับซ้ายอีกทีหนึ่งครับ ซาร่าก็ ถือว่าน่าชื่นชมครับถ้าเจอในระดับใกล้ๆเคียงกันเนี่ย โอ้ก็น่าจะสู้กันได้สนุกกว่านี้ครับ นี่เจอระดับแชมป์ประวัติศาสตร์ของ วงการ Muay Thai ครับแชมป์มวยหญิงครับก็จบการแข่งขันนะครับ ก็ต้องปรบมือแล้วก็ชื่นชมความเป็นนักสู้ครับหัวใจความเป็นนักสู้ของ ซาร่าจากโมร็อกโกด้วยครับ ประสบการณ์ในเหนือ น้อยกว่าเยอะนะครับส่วนโสมรัศมีเดี๋ยวดูนะครับว่าอนาคตต่อไปครับ ตอนนี้เห็นว่าอยากจะลดรุ่นลงมาให้ได้118เหมือนเดิมครับแล้วก็กลับมาทวงบัลลังก์แชมป์ครับ ที่เคยเป็นของเธอครับ ก็หายไป โอ้11 เดือนด้วยกันนะครับ
มาดูครับไฮไลท์เกิดอะไรขึ้นบ้างครับเตะขวาเจอแข้งซ้ายคืนครับ ปัดขวาสวนขึ้นไปครับ เตะขวามาเจอซ้ายครับซ้ายอีกทีครับ หวดซ้ายครับ แข้งขวาเกี่ยวได้ครับแล้วก็ซ้ายครับกลางหลังครับ ดูครับซ้ายดักอีกทีครับ เตะซ้ายครับ วงในก็กระทุ้งเข้าไปครับโอ้โหนี่ครับ ไปขวาครับเข้าหน้าเลยครับ
Ladies and gentlemen,
ครับไปบนเวทีไปดูการชูมือเป็นทางการกันครับ
after three rounds of Muay Thai action, we go to the judges' scorecard.
วันนี้นี่ ไม่มีนับไม่มีน็อกเลยนะฮะ เรียกว่า
All three judges
เต็มทุกคู่ ครับ
score this bout 30-27,
คะแนนก็ออกมา 30-27 ทั้ง3
declaring your winner by way of unanimous decision.
เสียง คะแนนเป็นเอกฉันท์ครับสำหรับผู้ชนะ ครับชูมือไปที่มุมแดงนะครับ นี่ครับกลับมาแล้วครับโสมรัศมีมานพ Muay Thai ยิมครับแชมป์หญิงประวัติศาสตร์ของ สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินนะครับกลับมาคว้าชัยได้ในรอบ11 เดือนนะครับ หลังจากที่ชกไว้ครั้ง